สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะนะครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะครับ เริ่มตาสว่างแล้วนะ มันอะไรครับ คืออาการหลุดไงครับ FC ฝ่ายนั้นเขาตาสว่างหมดแล้วครับ เพราะอะไรครับ เขาไม่คิด เขาไม่เคยเห็นคำพูดแบบนี้นะครับ สำหรับตัวผมเป็นตัวของผมเองนะครับนะ ผมพูดแบบไหนผมก็พูดแบบนั้น ผมไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำนะครับเนาะ ผมพูดไม่หวานนะครับเนาะ แต่ผมจริงใจกับทุกคนนะครับ ถึงอาจจะพูดไม่หวาน แต่ฉันจริงใจเสมอนะครับ พี่น้อง FC นะครับนะ หวานนะครับ หวานปาดคอครับพี่น้อง หวานเชือดเฉือนนะครับ พี่น้อง FC <laughs> นะครับ อาบยาพิษครับนะ โอ้ย ตายแล้วครับบัดนี้นะ เป็นยังไงครับ ทุกวันนี้ เห็นธาตุแท้ เห็นสันดานมันออกเป็นยังไงครับบัดนี้
นี่แหละ
เห็นแล้วบ่ครับบัดนี้
คือสิ่งที่เธอต้องการ
คือสิ่งที่เธอต้องการ อยากเป็นตัวของตนเองมานานแล้วบัดนี้ มันถึงเวลากูแล้ว กูเป็นแบบนี้ สันดานกูเป็นแบบนี้ สูบ่ต้องมาบอกกู อย่าให้กูเป็นผู้ดีจังซั่นจังซี่ กูบ่เอา สันดานกูเป็นแบบนี้แหม เขาแก็บกูแล้วบัดนี้ แล้วนะครับ ทีนี้นะครับนะ FC จะไม่มีแล้ว เขาจะเลิกสงสารแล้วนะครับ ทีนี้เพราะอะไรครับ เขาเห็นเส้น รู้เส้นเห็นชาติแล้วนะครับ มึงว่าเขาให้มึงเป็นแสนๆ เขาไม่เคยออกมาพูด ทำไมเขาถึงไม่ออกมาพูด เพราะอะไร เขากลัวเป็นควาย เขาอาย เขาบ่อยากเว้า คนที่ออกมาพูดเพราะอะไรครับ อยากแฉพฤติกรรมมึง สันดานมึงเป็นยังไง เขารู้ว่ามึงเป็นยังไงไง นะ เออ แม่นบ่ล่ะ เขารู้ว่ามึงเป็นยังไงแล้วใช่ไหม พอเขาไม่ได้ดังใจมึง มึงก็ไม่อะไรกับเขาใช่ไหมล่ะ เป็นหมาหัวเน่าเลยครับ นี่แหละครับ สันดานแล้วครับนะ สันดานที่แท้จริงของมันนะ มันออกมาเองครับนะ
ร่างจริงของนาง
เออ ร่างจริงนะครับนะ ร่างจริงของมันนะครับ พี่น้อง FC เห็นแล้วบ่บัดนี้ครับ เป็นยังไง บิด ว้ายครับ บ่บิดเก่งจังไดครับนะ จะสิได้เป็นแม่เป็นลูกกันติ
มันร้อนรุ่มเนาะ ไปทำบุญวันเดียว
ว้าย มันออกฮ้อนออกรน ข่อยเว้าอยู่ครับ พี่น้อง FC มันออกร้อนออกรนไงครับ พี่น้องนะ
เว้าใส่แต่ผู้อื่นเนาะ ไปเฮ็ด ไปอันลงวัด
บุญ
เออ
บุญตำหัวใจครับบัดนี้ เว้าแต่ใส่ผู้อื่นบัดนี้ เว้าใส่ไทกลางบ้านพุ้น เว้าใส่อันยายปู่พุ้นครับบัดนี้ แม่นแล้ว สูไปวัดผัดป้อยออกมาแต่อันนั้น ไปเว้าพื้นเว้าขวัญคนเนาะ ไปป้อยคนผัดว่า เว้าพื้นอันอาหารก็เอามาแต่วัดก็ญาติกัน เจ้าได้หน่อยข้อยได้หลายว่ะ พี่น้องเอฟซี บัดโตผู้เจ้าเด้ไปเว้าใส่เขาเด้บัดนี้ มึงปล่อยออกมาแต่ปากวัด ยาคูมาซา โอ๊ย บักหัวหลอดนั่น บักหัวเหลื่อมน่ะ คือย่างซ่าตายสิเนาะ บักห่าม <laughs> เออ ยาคูกับโบ โอ้ย บัดนี้ครับ
ย่างไวๆ นะกูฟ้าวบ่
เออย่างไวๆ ในบักห่าต่ำมึง บักหัวเหลี่ยมมึงเอ้ยเนาะ คือซ่าเด้เนาะ กูอยากใส่บาตรเนี่ย กูอยากเมือแล้วได้นี่ <laughs> บ่เคยใส่จักเทื่อเด้ครับบัดนี้ เออ นะ บ่เคยใส่จักเทื่อครับบัดนี้ ยาคูก็เกิดเป็นงงเลยแหละครับเนาะ มันมาแต่ไสอีกเด้อีนี่ บัดว่า เออ มันมาแต่ไสเด้ เกิดบ่เคยเห็น งงอีก พี่น้องเอฟซี เกาหัวเหลื่อมอีก ยาคูกับบัดนี้ เออ เกาหัวเหลื่อมอีกครับบัดนี้
สิไปต่อหรือสิโยนคืน
<laughs> โอ้ย แล้วสิไปอัน สิดิบเขาวัดบ่ คือสิไปนาเต็ก โอ้ย งงเบิดนะครับเนาะ เพิ่นเป็นจังใดเนาะ มื้อนี้คือได้มาใส่บาตร สิไปถามแม่ออกแม่ตนอยู่วัดเด้ครับเนาะ เพิ่นเป็นจังใดเนาะ คือมาใส่บาตร แต่เก่าคือบ่เห็น เขาก็จะ อันนี้ครูก็สิถามอยู่แล้วนะ ข้อยว่านะ
มันแปลก
เออ มันแปลกเด้พี่น้องเอฟซีนะ
มันผิดปกติ
คนใส่ก็ใส่ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันแม่นบ่ครับเนาะ คนลงจังหันจังเพลก็ลงคู่มื้อคู่มื้อเนาะ บัดแปลกเด้บัดนี้ มันเป็นจังใดเนาะ เออ วันเกิดบ่คือวันหยังเพิ่นเนาะ เกิดแต่เก่าคือบ่เห็นใส่ได้ล่ะเนาะ
วันเลขออก
วันเลขออกบ่คือจังใดเนาะ บัดนี้ปล่อยแล้วครับ นี่ด่าออกมาแต่ปากวัด โอ้ย สูนมาลึงทึงทืดครับ บัดนี้ อีจังซั่น อีจังซี่ อ้อ อีเวน 500 เพิ่นว่า โอ้ <laughs> อีเวน 500 600 แล้วครับ จส 100 โดนหมดครับเนาะ จานข้าวหมาจังซั่น จานข้าวหมาจังซี่ครับ บัดนี้ นั่น มาต่อด้วยใครครับ หมาขี้เรื้อนไม่มีขน ก็เอาด้วยไงครับ หิวไงครับ หิวคอนเทนต์ไงครับนะ นี่แหละครับ พูดแต่ให้เขานะครับเนาะ แต่มึงไปล่ะเป็นยังไง ไปใส่บาตรทำบุญมาด่าเลยครับ โอ้ แต่จะได้บุญหลายเนาะ อีห่ามึงนะ เออ แต่จะได้บุญหลายครับ <laughs> เออ ถ้าเขาไม่พูดมันจะไปใส่บาตรให้ลูกมันไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ นิทานอีหยวก บ่ครับผม
ทนกระแสสังคมบ่ไหวแล้ว
ทนกระแสที่เขาพูดไม่ได้ ทนกระแสสังคมไม่ได้ ไม่เคยเห็นไปใส่บาตร ไม่เคยไปทำบุญนะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำบุญ เราอยู่บ้านแบบสวยๆ ไปแล้วไปทำอะไร นู่นนะคะ
ไปนินทากัน
ไปนินทากันค่ะ ไปเว้าพื้นกันค่ะ <laughs> ไปเว้าขวัญกันค่ะ นู่นนะ
นั่งด่าอยู่บ้านก็ได้ค่ะ
เออ ฉันนั่งด่าอยู่บ้านก็ได้ค่ะทั้งขายของด้วยค่ะ
ไม่จำเป็น
ได้ตังค์อีกต่างหากค่ะ จะไปทำไมคะ ว่าบัดนี้ครับ <laughs> เออ บัดนี้ครับนะ โอ้ย บ่ได้แล้วก็สิมีเอฟซีโทรมาบอกตั๊ว อ้าย น้องต้องไปใส่บาตรให้ลูกนะ ไม่ได้นะ เขาพูดเยอะแล้วนะ เออ นั่นน่าจะเป็นอีหัวแดงบ่โทรมาบอกอื่นไผเนาะ ก็บ่รู้จักเนาะ หรือมะพร้าวคั้นบ่ คือจั่งใดครับ โทรมาบอกเนาะ มันต้องไปแล้วนะ ไม่ไปไม่ได้นะ เขาพูดเยอะแล้ว มันทนกระแสสังคมไม่ได้นะ ต้องทำบ้างนะ ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งก็ได้ <laughs> ว้าย เว้าพื้นเว้าขวัญครับ บัดนี้ครับ มาฮอดเฮือนครับ ด่าครับ พี่น้องเอฟซี ด่าตายวับตายว่ายครับนะ อีห่ากินไส้มึง อีห่ากินตับ อีห่ากินปอดมึง มีเบิดครับ บัดนี้ จักออกมาใส่นั่นแหละครับ คือออกจากสันดานและก็ธาตุแท้นะครับ ของมัน แล้วก็เอฟซีของมันน่าจะอึ้งนะครับ วันนี้เนาะ นะครับ ตาสวดตาดูนออกครับ หน้าแล หน้าแล หน้ากำ หน้าดำเข้าครับผม เออ หน้ายูเข้ายูเข้านะครับ คือหมูอยากห้ำครับบัดนี้ <laughs> ยูเข้ายูเข้าครับ หน้าครับ บัดนี้คือหมูก็หมูอยากห้ำ ทั้งศูนย์บ่ศูนย์นะครับเนาะ ตีนกาก็เฮ็ดให้คนสงสัยอีกครับ <laughs> จักโกรธจักยิ้มครับ ไม่รู้ครับนะ เออ แว่นตากับทอดจากดอนออกจากตาครับ สูนเงือกขึ้นเงือกลงอยู่ครับ แว่นตาก็ <laughs> ขอย่านมันตกก็พอแฮงครับ โอ้ แว่นตาก็เงือกขึ้นเงือกลงอยู่ครับ บัดนี้ ย้อนสูนแฮงครับ <laughs> โอ้ จักมันโกรธจักมันยิ้มครับ บัดนี้ โอ้ย ครับนะ ไห้มาลึงทึงทืดนะครับ ไห้ โอ้ย ตายแล้ว ข้อยว่าเนาะ คือเอาจบเจือแท้ ข้อยว่าครับ มื้อนี้เนาะ เออ ใส่บาตรมื้อแรกเนาะ โอ้ย อาการออกทันทีเลยนะครับ พี่น้อง
ขึ้นมือขึ้นดีเลยนะวันนี้นะ
เออ อีตายดับมึง เออ มึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใด เออ
อีหวี
เออ มึงว่ายังไงนะอีหวี มึงมาตอบกูสิ <laughs> จานข้าวหมาสองตัวนะว่ายังไงวะเพิ่นไปพูดให้เขาครับพี่น้อง FC นะ เออ พี่ไทเกอร์ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ใช่เงินพี่อย่ามาเสือกนะอย่ามาเสือกอย่ามาพูดเลย
เงินเป็นเงินฉันค่ะ
เออ โอ้ยเงินเป็นเงินฉันค่ะ
ฉันเป็นคนโอนไปก่อนค่ะ
อ๋อตายแล้วเนาะ
แล้วก็ FC โอนมาทีหลังค่ะ แต่ทำไมไม่บอก FC ว่าฉันจัด้การเรียบร้อยแล้วทำไมไม่บอกว่าไม่ต้องโอนแล้วนะคะ
บ้าโอ อืม <coughs>
เออ เอาที่ FC โอนมา
อืม
รอบหลังทำไมไม่บอกเขาว่าฉันโอนไปแล้ว ฉันมีเอา
บ่บอกแล้วครับมันบอกยังไง
ก็แสดงว่าเอาเงินเขานั่นแหละอันนี้นั่น
เออ เอาเงินเขาแล้วเนาะ
เออมึงว่าจังไดวะ
เออ
อืม
เรื่องอะไรคะฉันจะคืนค่ะ อืมฉันจะคืนทำไมให้ฉันเองค่ะนานบาทนี่
ให้หรือว่าให้กู้คะ
เออให้หรือให้กู้คะรู้ได้ครับบาทนี้
ให้แล้วทวงแสดงว่าให้กู้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ มึงไม่ทำตามวัตถุประสงค์เขาแม่นบ่ล่ะ เออเขาให้มึงไปทำอะไรแล้วมึงทำไหมล่ะถ้ามึงบ่เฮ็ดเขาก็ทวงเงินเขาคืนแม่นบ่ล่ะมันก็ถูกต้องของเขาแม่นบ่กูเว้านี่
FC คนอื่นที่ให้มากกว่านี้ไม่เห็นพูดอะไรเลยค่ะ
เอ อ พี่คนนั้นก็ให้หนูเป็นแสนๆค่ะไม่เห็นเขาพูดเลยค่ะ
ฮะ เงิน
อืม
หลายแสนเราได้นี่
เป็นแสนๆเขาไม่เคยพูดเลยค่ะเขามาช่วยงานน้องค่ะไม่พูดสักคำเลยค่ะ
เขาบอกกล้าว่าเขาแย่เป็นควาย
ไว้พระจิไปกล้าว่าเขาจะเป็นควายเนาะมันสิแตกหยาปะนี่โอ้ยทั้งเจ็บทั้งเหม็นอีกจะออกมาเว่าปุ๊บมึงด่าเขาปั๊บนั่น เขาก็อดเอาซะดีกว่าอ้าวท่านหมาไปซะ
ทานไปซะ
เออท่านไปซะ ปะออกมาเว่ามึงก็สิมาด่าเขาอีกบัดนี้เขาก็อดเอาซะยาดอกนะ เออบ่ตายหาไม่เขาก็จะว่าจังซั่นล่ะครับบัดนี้ นะ อืม ปัดเขามาท่วงปั๊บก็เป็นควายเลยมึงโง่เองมึงให้กูทำไมโลได้ครับบัดนี้นั่น แต่ละคนแต่ละคนนะครับตอนนี้นะครับกึกกึกกังกังแล้วโอ้ยพอแล้วครับยกธงขาวแล้วยอมแล้วนะ ยอมแล้วครับโดยแล้วครับผม <laughs> เออ